เหรียญโปรยทาน by fah นะคะ วันนี้นะคะ จะมาสอนทำดอกไม้ลายนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย โดยเราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ความยาวเส้นละประมาณสามสิบนิ้ว แล้วก็ทำการห่อเหรียญเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้คือฟ้าห่อเรียบร้อยแล้ว การล็อกเหรียญวิธีเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเส้นที่สั้นเนี่ยเราจะไม่สามส่วนสี่ของริบบิ้นทั้งหมดและจะเหลือไว้แค่พอล็อกเหรียญได้ก็พอนะคะ เพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ใช้อะไรอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะ บิดริบบิ้นไปทางด้านขวา ยาวนิดนึงนะคะ บิดริบบิ้นไปทางด้านขวา หงายริบบิ้นขึ้นนะคะ เหมือนเหมือนการขั้นตอนการทำดอกลำดวนนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ดึงเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมนะคะ บิดริบบิ้นไปทางด้านขวา หงายริบบิ้นขึ้น แล้วก็สอดค่ะบิดริบบิ้นไปทางด้านขวานะคะ หงายริบบิ้นขึ้น แล้วก็สอดค่ะ อ่า มุมสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นไปทางด้านขวา หงายริบบิ้นขึ้น แล้วก็สอดค่ะจากนั้นก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงกลางของมันนะคะ เราจะหมุนเหมือนการทำดอกกุหลาบนะคะ อ่าจับเส้นที่หนึ่งมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง คือเส้นที่มาทีหลังเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามในลักษณะอย่างนี้แล้วก็บิดนะคะ หมุนค่ะใช้หัวแม่มือกดตรงกลางไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามรอบนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำเหมือนกุหลาบเลยนะคะ ปล่อยเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ บิดเลยค่ะ บิดไปทางด้านหลังนะคะ หงายริบบิ้นขึ้น แล้วก็สอดเลยค่ะ จะยากนิดนึง ดูยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าริบบิ้นมันยาว เอาปล่อยมาเส้นที่สองนะคะ บิดริบบิ้นค่ะ ใช้นิ้วจับไว้ก็ได้ บิดริบบิ้น แล้วก็สอดเลยนะคะ เอ่อ หรือว่าง่ายๆ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ จะเป็นการขั้นตอนการทำดอกกุหลาบ เหมือนกันทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตรงกลางนี้สำหรับท่านใดที่ทำกุหลาบเป็นแล้วก็จะ ง่ายขึ้นมาก เหมือนเดิมนะคะ บิดริบบิ้นค่ะ บิดริบบิ้น แล้วก็สอดเลยนะคะ หัวแม่มือกดไว้ เส้นสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ บิดริบบิ้น แล้วก็สอดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกตรงกลาง จัดนิดนึง ต่อไปนะคะ เราจะมาทำกลีบขอบนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ หักริบบิ้นไปทางด้านหลัง ข้ามตรงนี้มาหนึ่งแฉกนะคะ หมุนค่ะ แล้วก็หักริบบิ้นมาทางด้านหน้า แล้วก็สอดเลยนะคะ สอดลงช่องนี้ค่ะ ดึง เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ดอกขนาดดอกที่เราพอใจนะคะ บิดริบบิ้นไปทางด้านหลัง ข้ามมาหนึ่งแฉก บิดริบบิ้นไปทางด้านหน้า แล้วก็สอดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราใช้นิ้วชี้ช่วยดันหลังมันไว้นะคะ ก็จะทำให้มันทำง่ายขึ้น นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นไปทางด้านหลัง ข้ามมาหนึ่งแฉก บิดริบบิ้นไปทางด้านหน้า แล้วก็สอดค่ะ ตรงนี้ก็ช่วยจับจับดูด้วยนะคะ เพราะว่าริบบิ้นมันยาวเนาะ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วนไปเลยค่ะ ทำตามเลยนะคะ ข้ามหนึ่งแฉก บิดมาทางด้านหน้า สอด บิดมาทางด้านหน้า ข้ามหนึ่งแฉก บิดริบบิ้นแล้วก็สอดค่ะ ขออภัยค่ะ ตรงบิดครั้งแรกนะคะ บิดไปทางด้านหลังนะคะ อย่างนี้นะ บิดไปทางด้านหลังค่ะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ข้ามมาหนึ่งแฉกนะคะ บิดมาทางด้านหน้า แล้วก็สอดค่ะ ตรงนี้ก็จะเริ่มสอด ยากกันแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นริบบิ้นซ้อนหลายกลีบแล้ว ดึงเลยค่ะ เห็นชัดไหมคะ พอเห็นไหม จากนั้นนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ บิดไปทางด้านหลัง ข้ามมาหนึ่งแฉก บิดมาทางด้านหน้า แล้วก็สอดเลยค่ะ บิดไปทางด้านหลัง ข้ามมาหนึ่งแฉก บิดมาทางด้านหน้า แล้วก็สอดเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามหนึ่งแฉก บิดมาข้างหน้า แล้วก็สอด แล้วตรงนี้นะคะ เราใช้นิ้วช่วยยกได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวพัง ริบบิ้นที่ใช้นะคะ ใช้ ของตาละครังนี่จะทำได้ง่าย เพราะว่าเนื้อริบบิ้นค่อนข้างจะ เนื้อริบบิ้นค่อนข้างจะอ่อนนะคะ แล้วก็ มีความทนไม่ฉีกง่าย ที่ทำอยู่ก็เป็นของตาละครังนะคะ พยายามจับขึ้นไม่ให้มันค่อมลงไปข้างล่างของ แฉกข้างล่างนี้นะคะ อีกสักรอบค่ะ บิดมาข้างหน้า แล้วก็สอดดึงเลย ตรงนี้บิดมาข้างหลัง ข้ามมาหนึ่งแฉก บิดมาข้างหน้าแล้วก็สอดค่ะ บิดไปข้างหลัง ข้ามมาหนึ่งแฉก ถึงตรงนี้แล้ว บิดมาข้างหน้า แล้วสอดค่ะ นี่ใช้นิ้วยกได้ช่วยยกได้นะคะ เพราะว่า เราจะไม่ค่อยเห็นหรอก ดึง ใช้นิ้วชี้ช่วยดันหลังเขา ยกขึ้นมานะคะ นิ้วชี้ ข้ามมาหนึ่งแฉก บิดมาข้างหน้า แล้วก็สอดค่ะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตรงฐานของดอกนะคะ ฐานของมันคือตรงนี้ เรามาทำฐานกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เส้นยาวเหมือนเดิมในการทำฐานนะคะ โดย บิดริบบิ้นมาข้างหน้า แล้วบิดกลับข้างหลังจะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็สอดเลยค่ะ สอดเข้ารูเดิมของมัน แต่ไม่ต้องข้ามแฉกแล้วนะคะ ดึง จัดช่วย จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมนะคะ บิดมาข้างหน้า ไปข้างหลัง แล้วก็สอดค่ะ บิดมาข้างหน้า บิดไปข้างหลัง แล้วก็สอด อันสุดท้ายค่ะ เหมือนเดิมทุกขั้นตอนเลย บิดไปข้างหน้า บิดมาข้างหลังแล้วก็ สอด นี่ได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จะใช้เส้นยาวเหมือนเดิมนะคะ แต่คราวนี้จะไม่เหมือนเดิมละบิดไปข้างหลังค่ะ แล้วก็บิดมาข้างหน้า แล้วก็สอดค่ะ หนึ่ง ช่วยๆจะจะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นสองชั้น บิดไปข้างหลัง บิดมาข้างหน้า สอด เรียบร้อย บิดไปข้างหลัง บิดมาข้างหน้า สอด บิดไปข้างหลัง กลับมาข้างหน้า แล้วก็สอดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเก็บเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ตัดได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายดอกไม้แบบใหม่นะคะ สีขาวเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ซึ่งการล็อกเหรียญนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ สามารถที่เข้าไปดูได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ